สวัสดีวันนี้ช่างฟิกทำอะไรครับ
ซ่อมบอร์ดครับ
ซ่อมบอร์ดรุ่นอะไร
1990ครับ1990
1990อาการเป็นอะไรครับ
นี่บลูทูธไม่มาแต่ Wi-Fi มานะครับ นี่ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จ
หน้าตาบลูทูธเป็นยังไงครับแม่ซ่อมเสร็จแล้วบลูทูธ Wi-Fi
เนี่ย
ชุด Wi-Fi ช็อตนะครับ อันนี้เราทำความสะอาดให้ด้วย แล้วก็ทำในส่วนของ
อัดซิลิโคนให้ใหม่อัดซิลิโคนให้ใหม่นะครับ
เรียบร้อย
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแหมเย็นเจี๊ยบช่างบอกเย็นเจี๊ยบไปเดี๋ยวเราไปประกอบ test กันว่าบลูทูธ Wi-Fi สัญญาณดีเหมือนเดิมหรือเปล่า อาการมันเป็นยังไงครับ มันมองไม่เห็นหรือหาไม่เจอหรือว่ายังไงครับช่าง
ใช่ครับมัน search หมุนค้างตลอดโหลดไม่มา
ค้างหมุนตลอดเนาะโหลดไม่มาด้วย
ใช่แล้วก็ใช้เน็ตที่มือถือแชร์ hotspot ไม่เจอครับ เชื่อมต่อไม่ได้
แชร์จาก hotspot ไม่ได้โอ้สำคัญมากเนาะเพราะลูกค้าต้อง drop off ไม่ใช่นั่นส่งของ
ใช่ครับ
AirDrop อย่างเดียว ใช้ทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะทำให้ IC Control หรือว่าชุดระบบไฟ control เสียได้
ใช่ครับ น่าใช้งานหนัก
ใช้งานหนักจริง เสียกันเยอะนะครับ จะเป็น iPad iPhone เพราะว่าบางทีมันเป็นไฟล์ภาพใหญ่ๆแล้วก็วิดีโอนะใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม ใช่ครับ
ถ่าย 4K กันเนี้ยส่ง AirDrop เรียบร้อย
ร้อนเลย
Wi-Fi ร้องเลยอ่ะอันนี้ก็เหลือแค่ปลากกอย่างเดียวก็ทำความสะอาดฝุ่นนะครับ แล้วก็ดูดฝุ่นเคลียร์ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็วางซิลิโคนเนาะอันนี้
ใช่ครับวางซิลิโคนให้ใหม่
เรียบร้อยหมดเครื่องลูกค้า standard มานะไม่เคยซ่อมที่ไหนเลย เปิดที่เราที่แรกเลย สำหรับตัวนี้เป็นโมเดลอะไรครับ
1990ครับ MacBook Pro 15 นิ้วปี 2018
โมเดลนี้มีกี่ปีครับ
มี2ปีครับ18กับ19ครับ
โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่เราได้ประกอบทั้งหมดเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัญญาณจะเป็นยังไง โอ้โหสัญญาณเต็มนะครับ
นี่
ก่อนหน้านี้อาจจะมีประมาณครึ่งเดียว
5ขีด5ขีด
ก่อนหน้านี้สัญญาณจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อาจจะมีแค่อย่างละขีดอย่างละขีดไปช่างเช็คบลูทูธกันหน่อย อยากดูบลูทูธว่าเป็นยังไง นี
บลูทูธค้น่หาไวเลยนะครับนี่
มาแล้วนะครับ search เจอได้เร็วเลย ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ไม่ขึ้นเลย เป็นอันเรียบร้อย รุ่นอะไรครับช่างตัวนี้
1990ครับ
โอเค
ถ้า Wi-Fi ใช้ไม่ได้เข้ามาหาเราได้นะครับ
โอเคนะครับเรา
BB Mac ครับ ยินดีให้บริการ
โอเคครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ